ทุกข์คือครูที่เราวิ่งหนี เมื่อเอ่ยถึงความทุกข์ มนุษย์ส่วนใหญ่มักมีความรู้สึกอยากปฏิเสธ อยากผลักไส หรืออยากหนีให้ไกลที่สุด ทุกข์มักถูกมองเป็นสิ่งไม่พึงปรารถนา เป็นศัตรูที่คอยกัดกินหัวใจ และเป็นเงามืดที่ทำให้ชีวิตหมดความหมาย แต่หากมองด้วยสายตาแห่งธรรม ความทุกข์กลับมิใช่สิ่งที่ควรหลีกหนีอย่างเดียว หากแต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เรารู้จักความจริงของชีวิต ความทุกข์ที่เข้ามาในแต่ละวันมีหลายรูปแบบ บางครั้งเป็นทุกข์ทางกาย เช่น ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน หรือร่างกายที่เสื่อมถอยไปตามวัย บางครั้งเป็นทุกข์ทางใจ เช่น การผิดหวัง การพลัดพราก ความไม่สมหวังในความรัก หรือหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนที่กระตุ้นให้เราหยุดพิจารณา หากไม่มีความทุกข์ มนุษย์อาจใช้ชีวิตไปตามกระแสความสุขชั่วคราว หลงลืมความจริง ไม่เคยหันกลับมามองตนเอง ทุกข์จึงเป็นเหมือนครูที่เรียกเราให้ตื่นจากความประมาท ครูอาจใช้น้ำเสียงที่เข้มงวด ใช้ไม้เรียวตี เพื่อเตือนให้ศิษย์ไม่หลงทาง เช่นเดียวกัน ความทุกข์ก็คือเสียงเตือนอันเข้มงวด ที่ทำให้เราหยุดคิดว่า สิ่งที่กำลังดำเนินอยู่นั้นมีคุณค่าจริงหรือไม่ เรากำลังใช้ชีวิตไปเพื่อสิ่งใด และเรากำลังแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้มากน้อยเพียงใด แต่เพราะความทุกข์ทำให้เจ็บปวด มนุษย์จึงมักวิ่งหนี หนีไปหาความเพลิดเพลิน หนีไปหาความสำเร็จภายนอก หนีไปหาสิ่งที่ทำให้ลืมชั่วคราว การหนีเช่นนี้ไม่ต่างจากเด็กที่กลัวครูจนไม่ยอมเข้าเรียน ผลคือแม้จะหนีได้ชั่วครู่ แต่ก็ไม่ได้รับบทเรียนใดๆที่จะทำให้เติบโตขึ้น ความทุกข์จึงวนเวียนกลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ บางครั้งหนักกว่าเดิม หากเรากล้าที่จะหยุดและเผชิญหน้ากับทุกข์ ความทุกข์นั้นจะสอนบทเรียนสำคัญ ทุกข์สอนว่าไม่มีสิ่งใดถาวร สุขที่เคยยึดไว้ก็พลิกกลับเป็นทุกข์ได้ ทุกข์สอนว่าไม่มีใครควบคุมทุกอย่างได้ดั่งใจ ทุกข์สอนว่าเมื่อยังยึดติดเราก็จะเจ็บปวดเสมอ ครูผู้ชื่อว่าทุกข์จึงไม่ได้มาสร้างศัตรู แต่เป็นผู้ชี้ให้เห็นทางพ้นจากการหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่เที่ยง ตัวอย่างเช่น เมื่อสูญเสียคนที่รัก ความเจ็บปวดนั้นทำให้เราเรียนรู้คุณค่าของการมีอยู่ในปัจจุบัน หากไม่มีความสูญเสีย เราอาจไม่เคยเห็นชัดว่า ชีวิตนั้นเปราะบางและมีค่าขนาดไหน หรือเมื่อเจ็บป่วย เราจึงตระหนักว่า ร่างกายไม่ใช่ของแข็งแรงถาวร แต่ต้องการการดูแลอย่างอ่อนโยน ทุกเหล่านี้หากเผชิญด้วยสติ ย่อมกลายเป็นครูที่สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างรู้เท่าทัน ทุกข์ยังสอนเรื่องเมตตา เมื่อเราเจ็บปวด เราจะเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่นได้ดีขึ้น คนที่เคยผ่านทุกข์ใหญ่ ย่อมอ่อนโยนกับเพื่อนมนุษย์มากขึ้น เพราะรู้ว่าไม่มีใครรอดพ้นจากทุกข์ไปได้ การที่ทุกข์สอนให้เราเข้าใจผู้อื่นเช่นนี้ ทำให้สังคมมีความเมตตาและความอบอุ่นมากขึ้น แต่หากใจยังคงวิ่งหนีทุกข์ตลอดเวลา เราก็จะพลาดบทเรียนเหล่านี้ไป วิ่งหนีไปหาความสุข เพื่อจะเจอทุกข์อีกในรูปแบบใหม่ ความเหนื่อยล้าของมนุษย์ส่วนหนึ่ง จึงไม่ใช่เพราะทุกข์ที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่เพราะต้องวิ่งหนีทุกข์โดยไม่เคยหยุดพัก ดังนั้น ครูที่ชื่อว่าทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ควรเกลียดชัง แต่ควรเป็นสิ่งที่ควรรับฟัง แม้บทเรียนของครูจะเจ็บปวด แต่หากเรียนรู้ใจก็จะเติบโต มีปัญญา และมองโลกด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม การเผชิญหน้ากับทุกข์จึงไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเรียนรู้ที่ทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น